มากเลยครับ ก็เข้าไปดูวันนี้มันวันที่เจ็ดร้อยยี่สิบแล้วใช่
ลุ้นไหมมีลุ้นไหมว่าจะได้พัน
พันเลยเหรอ
อ่าไม่แน่นะ
จริงปะผมเอาจริงผมคุยกันในกลุ่มเนี่ยเอ่อคุยกันว่ามันจะมีแต่ละคนว่าเดาว่าเท่าไหร่เออก็เรียกว่าเดาแล้วกันนะผมเดาไว้ที่สี่ร้อยห้าสิบหกครับสี่ สี่ห้าหกไงเออแต่ว่าอย่างพี่บิ๊กเขาจะมีแบบห้าห้าห้า สี่สี่สี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ก็หวังว่าจะให้ขึ้นเลขสี่ให้หมดใช่ตามให้พี่สับเปลือไปฮะอยากอยากอยากได้ครับอะไรนะพี่
กดดันไหมด้วยความที่เป็นภาคสอง
อ๋อก็ก็นิดนึงก็นิดนึงแต่ว่าก็ความกดดันส่วนมากจะไปลงกับพี่พุทธพ่วงกับมากกว่าใช่ใช่เราเราไม่เกี่ยวเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะครับให้หนังมันทำงานของมันไปใช่
เรารู้สึกแบบติ่งยังไงบ้างเพราะว่าแบบเขาเรียกว่ากระแสมันตีขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยมันดีทั้งหมด
เออเอาจริงผมดีใจตั้งแต่ตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าหนังมันดีอะแล้วก็คือดีใจที่กระแสตอบรับมันมาในทางที่เป็นทางที่บวกเพราะว่าคนดูแล้วก็ได้รู้แล้วว่าหนังเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงจริงๆอะไรเงี้ยเราเราให้เห็นตีแผ่ถึงเบื้องหลังจริงๆอะไรเงี้ยก็พอคนดูแล้วคนเข้าใจใน message ที่เราต้องการจะสื่อก็แค่นั้นก็ success แล้วพี่อืมอืมโหพี่อันนี้มันก็พูดยากอ่ะคือสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่บุคคลที่จะตีความมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาคือใครจะตีความยังไงอันนั้นเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราต้องการที่จะตีแผ่จริงๆว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไอ้ความรุนแรงเหล่านี้มันควรหยุดไปแล้วมันจะส่งผลให้คุณแบบไหนแล้วหนังเราบอกไว้หมดแล้วใช่จริงๆก็ safety first safety first ก็ดีครับเพราะว่าบางคนเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้อะเนาะเขาก็คือหนังเราอ่ะมันจะขมวดตอนท้ายไงหมายถึงว่าเราจะค่อยๆเล่าจนตอนท้ายแล้วเฮ้ยถึงเข้าใจแต่อันนี้เขาเข้าไปแล้วไงเขายังไม่ได้ดูเขาอาจจะเลือดร้อนได้ก็มีเออเออเออ
ได้เจอแบบน้องๆสาย
จริงๆเจอตลอดเลยครับเดินผ่านร้านช่างซ่อมรถก็เจอฮะ
feedback ที่เขามีกับเรา
ดีครับเราเหมือนเป็นหัวหน้าพวกพี่เขาแล้วเป็นเหมือนหัวหน้าเด็กช่างเด็กช่างเขาก็เดินเข้ามาแบบพี่เฟยขอถ่ายรูปหน่อยเออเสียงนี้เลยครับ
ตอนนั้นเราต้องวิ่งปะ
คำว่าพี่เฟยคำแรกผมไปแล้วเกือบไปแล้วแต่ว่าก็อ๋อครับถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
ได้แชร์ได้แชร์อะไรกันบ้างไหมเวลา
ก็จะถามว่าดูหรือยังแล้วก็ชอบไหมอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ feedback ดีนะทุกคนก็บอกชอบครับพี่อะไรเงี้ยอืม
มันประสบมันก็ประสบความสำเร็จ
ครับพี่
เลยคาดหวังเรา
ก็คาดหวังอะไรต่อไปไหมก็คาดหวังบทที่แตกต่างออกไปเรื่อยๆบทที่สนุกขึ้นบทที่ท้าทายเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังอยากทำงานแสดงแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับอยากเล่นหนังมากขึ้น สนุกกับการแสดงมากขึ้นครับช่วงนี้ก็เหมือนก็มีไฟกลับมาเหมือนก็มาเติมไฟให้ให้ความเป็นนักแสดงเรากลับมาประมาณหนึ่งเลยครับ ภาคสามพี่พุทธบอกว่าไม่มีแล้วครับพี่เพราะว่าจริงๆเราก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดไปแล้วเพราะว่า message เราก็ได้เล่าเรื่องไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยการทำภาคต่อก็ คืออาจจะ fan service ได้ก็ช่วยแต่ว่าเราได้เล่าในสิ่งที่เราต้องการจะเล่าไปแล้ว อะไรนะฮะ คือจริงๆผมได้เข้ามาอยู่ใน legacy เขาผมภูมิใจแล้วอะเพราะภาคหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากพอเป็นภาคสองเนี่ย เราดีใจที่เราได้เป็นส่วนร่วมดีกว่าอะไรเงี้ยอืม ครับผมก็ โฟร์ คิง สอง ครับตอนนี้อยู่ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับรอบเยอะมากไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรอบดูนะครับก็ฝากด้วยจริงๆครับสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะครับก็ กราบแล้วครับ โฟร์ คิง สอง ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ